เคาะ จ้างชายนำโชค ไปลุยกันต่อเฮ้ยซื้ออะไรพี่ พี่ไหวเท่าไหร่ มูลค่ามัน36,500จริงๆเราก็ได้กำไรแล้วนะ37ก็ได้37ไหวไหมพี่ แจ๋ว <laughs> มี120,000แล้วเว้ยซื้ออะไรพี่ฉันมาที่นี่เพื่อเอาหายไปไหนแล้วนะฉันไม่เห็นไอเทมที่ฉันอยากซื้อช่างโมโหจริงๆอ้าว เขาเพิ่งขายออกไปเมื่อกี้อะพี่ สภาพแย่หายาก ไอหนุ่ม กลมๆเลยนะ12,000กลมๆ คุยกันง่ายคุยกันง่าย อันนี้3,100 3,100โอ้โหมูลค่าขายแพงเกิน 3,000 มันยังดู เยอะไปอะเอาปะ ได้ใช่ไหมโอเคครับ แจ๋วเลย อย่างน้อยเราก็กลับมาแล้วครับทุกคนกลับมาแล้ว มูลค่า 15,000 นี้เดี๋ยวเราซ่อมได้เยอะขึ้นแน่นอนของแปลก เราเอาไปทำเป็นของปลอมไหม แจ๋วเลยละกันอันนี้สภาพนี้เราซ่อมเสร็จน่าจะเพิ่มขึ้นได้เยอะบ๊อบว่าไงเอาอีกแล้วเหรอ ลูกค้าทำไอเทมเสียหายอีกแล้ว มันมาทีไรมีแต่เรื่องขุยพังขุยอันไหนวะ อันนี้คือขุย อ๋อมันคือค้อนไม่ใช่เหรอ ทำขุยพังเวรกรรม